สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นมาวิเคราะห์ตัวละครของอุซป NW กันนะครับผมว่ามันจะเป็นอะไรประมาณไหนเนาะก็ซึ่งวันนี้เดี๋ยววันนี้ตอนประมาณ 10 โมงอ่ะพวกอีเวนต์มันจะ refresh ให้เราใหม่นะครับผม นี่อันนี้เลยตอนนี้มันกำลังจะนับเวลาถอยหลังอยู่ ก็ใครที่ใช้หมุนยังไม่ครบนะครับ พวกอีเวนต์ตรงนี้ก็พยายามที่จะหมุนให้มันครบแล้วกัน เพราะว่า 10 โมงปุ๊บมันจะรีเอาอีเวนต์ชุดใหม่มานะครับ ก็ตอนนี้มันมีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะหมดประมาณวันที่ 18 นะครับผม ก็รายละเอียดมันอะไรยังไงบ้างครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายมากเลย แค่ไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ โพสต์ของทางเกม ซึ่งนี่จะเป็นโพสต์ประมาณนี้ที่ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ละกันเนาะ ส่วนของรางวัลนั้นจะเป็นอะไรนะครับ ของรางวัลแม่งแบบแจกเหมือนไม่แจกนะครับผมไม่รู้ว่ามันเขียนของรางวัลผิดหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมให้ถังในตัวนี้ 10 ถังนะครับผมไม่รู้ว่าจะให้มาทำไมคือให้คูณ 10 แม่งคือให้100ยังถือว่างกแล้วก็ให้สัก1,000นี่ก็น่าจะดีนะครับผมแต่แม่งให้มา 10 ถังที่หมุนอีก 10 เหรียญนะครับผมอ๋อแล้วก็ไอตัวของไอเนี้ย สุ่มฮีโร่นี้นะครับผม 50 เศษ อันสุดท้ายก็จะเป็นตั๋ว arena อีกกี่เศษวะ 10 เศษนะครับ ตั๋วกับ arena ของผมอยู่ไหนวะ อ่ะตั๋ว arena นี่อีก 10 เศษนะครับผมของรางวัลเข้าร่วมแม่งแบบโอ้โหโคตรกระจอกงอกง่อย อันนี้แบบให้น้อยเกินนะครับผมให้แค่แบบ ยา 10 ที่หมุน 10 นะครับผมตัว arena 10 อีก แล้วก็มีดีหน่อยที่สุ่มตัวละคร 5 ดาวนะครับผมมา 50 เศษก็คือได้ลุ้น 1 ตัวพอดีเลย ก็แค่ไปกดไลค์กดแชร์นะครับผมของทางโพสต์เกม แล้วก็ไปคอมเมนต์ ID ไว้ที่ใต้โพสต์นั้นนะครับผมก็ของรางวัลตรงนั้นอ่ะมองข้ามไปเลยก็ได้นะผมไม่ให้เหมือนไม่ให้ แต่ว่ามันจะมีของรางวัลเมื่อยอดแชร์ครบนะครับผมก็คือแชร์ถ้าสมมุติเราแชร์ครบ 2,000 เราจะได้เป็นหีบแบบนี้มาอย่างละ 3 หีบนะครับผมหีบเงินแล้วก็หีบ EXP นะครับผมเพชรได้แค่ 500 แล้วก็จะได้ไอถังไอนี้ 5 ถังนะครับ แล้วก็จะได้เหรียญฮีโร่โปรโมชั่นมา 500 แต่ว่าถ้าเราครบ 3,000 เราจะได้เป็นไอนี่เป็นหีบกลายเป็นอย่างละ 5 แล้วนะครับผมเพชรก็จะได้เพิ่มเป็น 1,000 แต่ว่าเราจะได้เป็นแก้ว 10 อันแทนนะครับผมซึ่งจากที่เราจะได้ถังดีๆ แม่งกลายเป็นแก้วเฉยเลย แล้วก็แต้มไอฮีโร่นี้อีก 1,000 นะครับ ส่วนถ้าเราครบ 4,000 ทีนี้มันจะเปลี่ยนกลับมาเป็นถังไอ้นี้ละถังเบียร์นะครับผม 10 ถังเลย แล้วก็ได้พวกหีบอย่างละ 10 นะครับผมเพชร 2,000 แล้วก็เหรียญนี่ฮีโร่อีก 2,000 นะครับผมซึ่งก็คุ้มค่าอยู่แม่งแบบ พวกรายละเอียดของรางวัลตอนที่กดแชร์นี่ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมพยายามไปกดช่วยกันด้วยนะ มันต้องการ2ถ้า 4,000 แชร์นะครับผมตอนนี้ผมอัดคลิปนะตอนนี้ก็ 2,800 แล้วนะครับผมคาดว่า 4,000 นี้น่าจะไม่เกินความสามารถนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์ตัวละครใหม่อุซปกันเลยนะครับผมว่า ตัวละครอุซปนี้น่าที่จะเอามาเล่นหรือเปล่าก็ ซึ่ง skill มันจะต่างจากเซิร์ฟเวียดนามอยู่เล็กน้อยเหมือนตอนที่ผมแจ้งไปนะครับผมว่า skill มันอาจจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับผมดูตัวของอุซปเซิร์ฟของเรานี้นะครับผมตอนเผาติดสถานะนะครับผม skill 1เผาลดเลือดนี้แรงมากเลยนะ 250% นะครับผมมันจะทำการโจมตี 150% เป็นโดนตัวละครทั้งหมด4ตัวนะครับผมแล้วก็จะเผา 250% นะครับใน3รอบ แล้วก็ยังทำให้แบบติดสถานะลดเลือดแรงขึ้นอีก 250% นะครับผมก็คือถ้าฝั่งเรามีตัวละครสถานะเผาอ่ะก็จะเผาแรงไปด้วยนะแม่ง 250 เลยไม่ว่าจะเป็นเผาพิษหรือการมีลดเลือดอะไรต่างๆนะครับผมโดนแบบแรงมากๆเลยโคตรขี้โกงนะครับผมแค่ skill นี้ก็ เกรียนมากๆแล้วผมว่า skill 2ก็บวกคี30 damage 20 แบบภูมิต้านทาน 20 แล้วก็เลือด 20 เหมือนกับเซิร์ฟเวียดนามเลยเนาะส่วนท่าที่ 3 นะครับเมื่อตีติด critical นี้มันจะ heal ตัวละคร 2 ตัวที่มีเลือดน้อยที่สุดในทีมของเรานะครับผมมันจะสุ่มอันนี้มันจะสุ่มจาก 10% ของ Max HP ด้วยนะครับผมก็ถือว่าฮิวขึ้นเยอะมากๆเลยนะและแถมยังมีแบบ สร้างพิษเผาไหม้ไปอีกนะครับผมก็คือติดพิษของอุซปมาแหละ 295% เลยนะครับผมแม่งแรงมากๆเลยเป็นตัวพิษแบบที่ดีมากๆเลยนะครับ skill 3เมื่อ skill 4สิเมื่อเลือดมันต่ำกว่า 80% นะครับผมมันจะทำการลด mana ของฝั่งตรงข้ามไป 50 และก็ยังทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นติดสถานะเผาไหม้ลดเลือดนะครับผมเนี่ยก็คือสถานะที่จะโดน damage แรงขึ้นอีก 250% อันนี้โดนทุกตัวเลยนะครับผมเลือดลด 80 ปุ๊บฝั่งตรงข้ามอ่ะจะโดนพิษแรงขึ้นอีก 250% แม่งเกรียนเกินแต่ว่า skill มันใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมคงอยู่แค่3รอบแรก3รอบแรกอ่ะเราต้องปิดฝั่งตรงข้ามให้ได้นะครับผมซึ่งจะแรงมากๆเลยนะแม่งแบบโคตรเกรียนเลยซึ่งตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้สุ่มหาอุซปมาลองยืนคู่กับตัวของซันจินะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปนี้ก็เป็นตอนกลางคืนอยู่เดี๋ยวรออัปเดตเป็นตอน 10 โมงกิจกรรมใหม่เข้าแล้วกันจะพยายามสุ่มหาอุซปให้ได้2ตัวนะครับผมเดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูในเร็วๆนี้ว่าอุซปกับซันจิมันจะทับกันหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นรหัสของสายฟรีแต่ว่าผมยังไม่อยากสุ่ม บัญชีนี้สักเท่าไหร่เลยเดี๋ยวเอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปหาที่มันเป็นตัวละคร อุซปมาให้ได้แล้วกันนะครับผมจะได้มาให้ทุกคนดูว่าอุซปกับซันจิมันจะเผาทับกันได้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะทับกันได้นะครับผมก็สุ่มที่จะหาอุซปใหม่ก็จะเป็นรูปนามินี้นะครับผมจะมีตัวละครทั้งหมด3ตัวเป็นนามิ และก็โมเรียกับจินเบนะครับ3ตัวละครนี้เลยใครที่เป็นอยากได้ก็ต้องสุ่มหาให้เจอนะครับผม ก็ถ้าสมมติมันเผาทับกับซันจิผมได้ ขอดูซันจิหน่อยซันจิตอนนี้ซันจิถ้าสุดท้ายเนี่ยมันเผาแค่ 100% ก็แรงแล้วนะครับคิดสภาพว่าถ้าสมมติอุซปอ่ะ ไปทำการแบบหมายหัวแบบฝั่งตรงข้ามไว้นะครับให้ติดสถานะแบบเผาไหม้แรงขึ้นนะครับซันจิไปเผานี้ก็ สุดๆนะครับผมแรงมากๆเลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้ทดลองว่าอุซปกับซันจิมันสามารถที่จะใช้งานแบบเผาคู่กันได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะหามาให้ทุกคนดูเร็วๆนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะแวะมาบอกแบบรายละเอียดของกิจกรรมใหม่นะครับพยายามที่จะเข้าไปกดแชร์ช่วยกันด้วยนะครับเพื่อของรางวัลอย่างน้อยเราก็ได้เบียร์มา10 ถังเพื่อที่จะมาสุ่มหาตัวละครอุซปตัวใหม่ของเรานะครับผมหรือใครที่เป็นแบบผู้เล่นอยากลองเล่นเซิร์ฟหลังๆนะครับผมสามารถสมัครใหม่แล้วก็ไปสุ่มหาอุซปให้ได้2ตัวค่อยมาเล่นก่อนก็ได้นะครับซันจิเรายังทำ2ตัวได้เลยนะครับผมแล้วทำไมอุซปเราจะสุ่มหา2ตัวไม่ได้นะครับยังไงมันก็น่าจะออกให้เราอยู่แล้วสำหรับสายฟรีนะครับผมเพราะว่าใครที่ยังแบบเกมนี้ก็สายฟรีค่อนข้างที่จะเล่นแล้วก็ลองหาตัวละครได้หลากหลายเหมือนกันนะครับผมแค่สมัครลองปั้นใหม่ปั้นหลายๆ ID เล่นก็ได้นะครับอัพพยายามขึ้นให้เป็น1ดาวที่เป็นปีกแบบนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วแหละครับผมเอาไว้ปั้นเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับใช้ระยะเวลาไปเรื่อยๆอันนี้ผมก็บัญชีนี้ผมก็ทดลองเป็นบัญชีของสายฟรีเหมือนกันนะครับผมก็เน้นเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับเดี๋ยว 10 โมงเราดูกันว่ากิจกรรมใหม่มันจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาอะไรยังไงบ้างนะครับผมส่วนที่สำคัญเลยร้านของไอตัวของเบียร์นี้ที่ผมเคยแจ้งกับหลายๆคลิปไว้นะครับพยายามที่จะดองของไว้พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาตรงนี้หรือใบไม้สีเขียวที่เราได้จากการหมุนไอแต้มสีฟ้าที่เราได้จากการย่อยตัวละครนะครับผมของเหล่านี้แล้วก็เพชรด้วยที่มันจะมีร้านเพชรของเราเนี่ยมันจะมีมาขายนะครับที่เป็นร้านพิเศษที่จะมีของดีๆพยายามเก็บสะสมไว้อย่าไปแลกอย่าไปรีหาตัวละครให้หมดนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยที่แวะเข้ามารับชมพูดคุยแล้วก็มาคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe ให้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ